สวัสดีครับ วันนี้ก็ รายการ ธรรมตามหาใจนะก็ได้มีโอกาส มาพูดคุยกันมา แสดงความรู้สึกนะใน คำสอนของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับแล้วก็พระธรรมที่ เราน้อมนำมาพิจารณาในการ ประพฤติปฏิบัติกันแล้วก็ยกจิตยกใจ ให้เข้าถึงการเป็น พระสงฆ์กันนะครับ แต่ผู้พูดก็ขอ ยกสาระ เนื้อหาบางอย่างเพื่อจะเปรียบ เอามานำ ข้อธรรมเอามาใช้ในชีวิต ชาวโลกนะใน พุทธบริษัทของ เรา ก็คือ สิ่งที่ โลกมีการเปลี่ยนแปลง ไปจาก เดิมๆที่ เราได้เคยพบเห็นกันมาแต่วัยเด็ก มาถึงยุคปัจจุบันนี้ เขาเรียกว่า มนุษย์เราเนี่ยก็จะมีภาวะนะครับของ ดำเนินชีวิต ผู้พูดจะประเมินดู ว่าอยู่ที่ ประมาณสามช่วงชีวิต หรือสามช่วงวาระของชีวิต นะฮะก็คือ ยุควัยเด็กๆที่เริ่มเกิดมาเนี่ย ก็เป็นแรกเริ่มของการได้ รับรู้เรียนรู้การเคลื่อนไหวนะครับทางกายทางจิตใจ รับการเรียนรู้นะฮะจากสิ่งที่ได้เห็นได้ยิน นะจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดีจากสังคมก็ดี นะครับก็จะเห็นว่า โลกเราเนี่ย เป็นสามวัยของการใช้ชีวิตเนี่ยนะฮะวัยเด็ก นะขึ้นมาสู่การเรียนรู้รับรู้นะจาก ของใกล้ๆตัวต่างๆนั้นก็มาสู่ วัย จากที่เรียนรู้แล้วก็มาสู่การ ทำหน้าที่ใช่ไหมครับทำหน้าที่ ของการที่ได้เรียนรู้ แล้วก็ยังเรียนรู้อยู่นะครับ เข้าสู่การ เมื่อเรียนรู้ไปแล้วทำก็สู่การปฏิบัติการในช่วงกลางๆเนี่ย ก็จะหมายถึงการ ประกอบอาชีพประกอบการมีครอบครัวประกอบการดูแล ข้างบนข้างล่างนะแล้วก็ไปสู่การ นะใช้ชีวิตสู่ช่วงที่สามคือช่วงบั้นปลายชีวิต นะบั้นปลายชีวิตเพราะฉะนั้นสามช่วงนี้นะฮะ นะก็จะเห็นว่าส่วนที่ หน้าที่ต่างๆของการทำหน้าที่ทั้งสามช่วงเนี่ย เราจะเห็นว่าตอนที่เราอยู่วัยเด็กๆเนี่ยนะฮะ ชีวิตตอนเด็กๆเนี่ยนะครับมันมีอะไรที่เราแอบสังเกตดูเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของของ การเรียนรู้จากการใช้ชีวิตจริงๆนะเพราะว่าผู้พูดเองก็มีโอกาสนะฮะ ได้สัมผัสชีวิต การที่เราตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยนะฮะก็ ก็ต้องต้องเห็นผู้หลักผู้ใหญ่เขาใช้ฟืนทำจุดข้าวกันเอ้ยจะเอาไปทำกับข้าวหุงข้าวกันเนี่ยนะ ใช้ฟืน รุ่นนั้นแรกๆเห็นฟืนเป็นจำนวนมากถ่านนี่ยังไม่ถึงเลยยังไม่เห็นมีเท่าไหร่ แต่แล้วก็เมื่อใช้ฟืนก่อนนี่ก็ต้องก็ต้อง ต้องมีการ เอ่อเตรียมกับข้าวตั้งแต่ตอนประมาณตีห้ากว่าๆหรือหกโมงน่าจะตีห้ากว่านะถ้าจะอยู่เริ่มเสียง และจะมีขณะที่เขาหุงข้าวอยู่ก็จะมีเสียง เอ่อตำพริกกันแต่ละบ้านจะมีตำพริกกันป๊อกเป๊กป๊อกเป๊กอะไรเนี่ยนะครับ เอ่อก็จะเป็นได้ยินจนคุ้นเคยตอนเด็กๆนะหุงข้าวจุดฟืนจุดไฟมีกลิ่นควันไฟจาก จากฟืนเนี่ยนะฮะก็มาได้กลิ่นให้เรารับรู้ และก็อากาศก็จะ เช้าๆจะเย็นๆนิดหนึ่งสมัยก่อนเนี่ยนะฮะหน้าน้ำแบบนี้ เสร็จแล้วก็ทำอาหารการกินไปส่วนแม่บ้านนะฮะคุณแม่คุณ คุณยายอะไรเนี่ยจะเป็นผู้ทำอาหารนะครับ แล้วก็ นอนกลางมุ้งโบราณใช้มุ้งมุ้งผ้านะครับกลางมุ้งนอน กันเป็นกลุ่มเป็นครอบครัวไม่ได้นอนแยกเหมือนสมัยใหม่นะฮะ ไปนอนกันรวมรวมกันบางทีถ้ามีเด็กก็จะมีกลิ่นก็เรียกว่า กลิ่นฉี่ของน้องๆเราเนี่ยนะมีนะฮะแล้วก็ การเตรียมการของเด็กๆสมัยก่อนที่ใช้ชีวิตก็คือใช้ ใช้ผ้าเอ่อผ้าถุงของของ คุณแม่เนี่ยนะหรือแม่ เอามาฉีกๆเพื่อจะทำเป็นผ้าอ้อมนะฮะสมัยก่อน แล้วก็เอามาลองผ้าเบาะ เดี๋ยวนี้ไม่รู้เบาะเดี๋ยวนี้ใช้เป็นเบาะเป็นเบาะ เอ่อสำเร็จรูปซึ่งมันเป็นพวก พวกใยสงเคราะห์นะแต่สมัยก่อนนี่เขาใช้นุ่นนะฮะเบาะสำหรับรองเด็กเนี่ย ใช้นุ่นยัดเป็นถุงๆเข้าไปแล้วก็มาตบๆแล้วก็ ให้ให้มันด้านหัวสูงนิดนึงแล้วก็ เอาผ้าอ้อมมีมีผ้ายางสี่เหลี่ยมวางรองแล้วก็เอาผ้าถุงแม่ที่จะตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยวาง เพื่อไม่ให้เด็ก ระคายผิวหรือป้องกัน ฉี่ลงไปที่เบาะหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ส่วน ผู้ที่ทำอาหารก็ทำไปนะครับทำไป มีเมื่อก่อนนี้จะมีอาหารเนี่ยเขาจะมีการ เอ่อเขาเรียกว่าหาเองทำเองนะในพื้นที่ต่างจังหวัดสมัยก่อนเนี่ยนะ ก็จะมีผักบุ้งบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็จะเก็บมาผักปอดผักบุ้งไม่รู้ว่ารู้จักกันหรือเปล่า แต่พอหกโมงเช้าเจ็ดหกโมงกว่าเจ็ดโมงประมาณนี้ก็จะมี แดดส่องออกมาในบ้านก็ทุกคนก็จะลุกกันไปตามวาระของแต่ละบุคคลนะครับ ลุกไปก็ถ้าหน้าหนาวอย่างนี้นะก็ ก็มีการอะไรไหมเรียก จุดไฟ ผิง ผิงให้ร่างกายอบอุ่นนะฮะจะมี หน้าหนาวสมัยก่อนก็คงจะเป็นหน้าเกี่ยวข้าวแล้วนะที่ที่บ้านนะครับแถวอยุธยานะ ก็จะมีการนวดข้าวมีฟางข้าวกันแล้วก็ มีการจุดไฟเรียกก่อไฟเพื่อให้เกิดความร้อน นะตอนเช้าๆมีปู่ย่าตายายเพื่อนบ้านเนี่ยก็ทำกันส่วนใหญ่ ก็จะทำกันอย่างนั้นนะบางท่านก็ไป เอ่อไปเขาเรียกหนองน้ำไปหาเอ่อเพื่อเรียกสัตว์ที่มันตกค้างในหนองน้ำเนี่ย เอ่อก็จะมีพวกปลาต่างๆนะก็จะมี ปลาบ้างเมื่อก่อนนี้มีปลาเนี่ยจะจะเยอะนะ ก็ผู้พูดเคยเห็นว่า เอ่อคุณพ่อของผู้พูดเองเนี่ยก็ไปเขาเรียกทำ ทำบ่อดักปลาตอนที่เกี่ยวข้าวใหม่ๆมันก็จะมีหนองเนี่ยหนองน้ำแล้วก็จะมีทางน้ำเข้าหนองน้ำเนี่ยก็เป็นร่องๆเข้าไประหว่างที่เป็นทาง เอ่อทางทางเข้าหนองเนี่ย คุณพ่อก็จะไปขุดเป็นบ่อเขาเรียกบ่อโจร ขุดบ่อโจรก็จะมีใช้ ใช้เหมือนกับไหหรือ หรือตุ่มขนาดเล็กเนี่ยนะ เอาไปฝังไว้ตามช่อง ช่องทางน้ำซึ่งน้ำแห้งแล้ว น้ำแห้งแล้วนะฮะ น้ำแห้งแต่ว่ามันมีช่องน้ำออก ไปก็ไปฝังไว้นะแล้วก็เอาปูเอาดินเนี่ยดินไล่ๆปากให้เอียงๆนิดนึง ทีนี้ปลากลางค่ำกลางคืนกลางวันอะไรก็ดีที่เขาจะว่าย ว่ายว่ายไปเรียกจะออกหรือจะหาอาหารเราก็ไม่ทราบหรอกครับตอนนั้นเด็กๆก็ไม่รู้ แต่แล้วก็จะมี มีมีปลาเนี่ยนะหรือเต่าอะไรที่เขาเลื้อยคลานอะไรเนี่ยก็จะเข้าไปในบ่อบ่อโจร นี่นะ ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะไป ไปดูไปเก็บกันมานะครับ แล้วก็เอามาทำเป็นแกงส้มกัน ก็โขลกพริก อะไรกันเนี่ยก็ทำเองหมดเลยที่บ้านสมัยก่อนเนี่ยจะเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ทั่วๆไปก็ทำอย่างนี้ นะหากินกันโดยธรรมชาตินะฮะ แล้วก็ เพื่อข้าวใหม่ๆเนี่ยเพิ่งหน้าหน้าหนาวเนี่ยจะมีข้าวใหม่เขาเรียก เอาเอ่อ ก็เอามาตำเป็นข้าวข้าวเขาเรียก ตำเป็น เป็นเป็นเขาเรียกอะไรนะที่ข้าวเม่าอะฮะตำเป็นข้าวเม่ากันก็คู่คนก็จะมารวมตัวกัน ทำเป็นข้าวเม่าแล้วก็เลี้ยงกัน เอามาแปลงรูปต่างๆนะฮะเอามาแปลงเป็นอาหารการกินขนมหวาน นี่ก็เรียกว่าพื้นที่ชนบทสมัยเด็กๆเรารับรู้แบบนี้นะฮะ ก็ สมัยเด็กๆเนี่ยเสื้อผ้านี่ไม่ค่อยมีใส่กันเท่าไหร่นะฮะ ก็ ถอดเสื้อกันแล้วหนาวมากเลย พอหน้าหนาวแห้งนะฮะแล้วก็ ปู่ย่าตายายพ่อแม่ก็จะหาเสื้อกันหนาว จำได้ว่ามันเป็นขนๆนะเสื้อกันหนาวสมัยก่อนเด็กๆแล้วก็ต้องแบ่งปันกันเพราะว่า ชีวิตชนบทสมัยก่อนเนี่ยเด็กๆก็จะไม่ค่อย มีอุปเครื่องอุปโภคเครื่องบริโภคเครื่องเอามากินอยู่ก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่แต่ก็มีความสุขกันนะครับ จากเช่นหาอะไรกินกันเอง นะแล้วก็เมื่อหน้าแล้งอย่างเงี้ยจะเริ่มหน้าแล้งแหละหน้าหนาวเนี่ยเริ่มจะเป็นหน้าแล้งก็ ก็จะมีการเตรียม เตรียมพวกอาหารการกินสำหรับใช้กันเพราะว่า สมัยก่อนนี้การประกอบอาชีพนี่ยากเหมือนกันนะฮะไม่ใช่จะ มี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 แรงงานก็จะไปรับจ้างก็ไม่ได้ไม่ค่อยมี เขาจะทำนาเป็นหลักกันแล้วก็ จักสานประกอบเพื่ออาชีพที่เราดูตอนที่เราเด็กๆทีนี้เมื่อเราโตขึ้นมาเนี่ยนะเราก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลง ของของเราได้ ได้เห็นว่าการพัฒนาการของ ของวัยกลางๆเนี่ย วัยวัยกลางๆขึ้นเนี่ยก็ก็ไปสู่การประกอบสัมมาอาชีพกันหรืออาชีพกัน นะนี่ก็หลากหลายกัน มีอาชีพ ที่อยู่กับบ้านทำเกษตรบ้างแล้วก็มีอาชีพรับจ้าง กันต่างๆที่ ที่ แนวทางของแต่ละบุคคลไปนะไปไปบางท่านก็ไปรับราชการบ้างไปทำงาน โรงงานกันอะไรกันอย่างนี้นะครับ ก็ทำให้เราได้มีโอกาสได้เห็นว่าไอ้ชีวิต สองวัยเนี่ยก็มีการ รับรู้เรียนรู้ก็ไปสู่การประกอบการงานเห็นไหมครับ แล้วเราจะเห็นว่าระหว่างที่เราประกอบหน้าที่การงานช่วงกลางๆนี่แหละครับ ถ้าเราไม่มีคำว่าเรียนรู้เรื่อง ศีลธรรมหรือเรื่องคำสอนของ ให้เราได้เห็นว่าคำว่าเราต้องรักษาศีลคำที่เราจะต้องประกอบ การระลึกในพระคุณของบิดามารดาของเราก็ดีเนี่ย หรือระลึกในสิ่งที่เป็นครอบครัวสังคมต่างๆที่เราได้เกี่ยวข้องเนี่ย มันก็ต้องประกอบระมัดระวังไปด้วยนะระวัง เราจะต้องทำยังไงให้เราปลอดภัยนะก็คือการต้องมีสัมมาคารวะเนี่ยทำให้เราปลอดภัย อันนี้ประสบการณ์ของตัวเราเองนะฮะ ที่ผ่านช่วงการต่อสู้ช่วงกลางๆเนี่ย ต้องสัมมาคารวะอ่อนน้อมการพูดจาต้องมีการ ระมัดระวังไอ้การที่เราพูดจาระมัดระวังนี่ก็ส่วนหนึ่งของการมีสติด้วย นะครับเพราะเหตุว่าถ้าเราไม่ระมัดระวังก็หมายถึงเรา จะพูดจาด้วยคำที่เราตามใจตัวเองใช่ไหมครับ อันนี้คือการพูดที่ต้องระมัดระวังแล้วก็การเคลื่อนไหว อ่อนน้อมสัมมาคารวะก็ต้องระมัดระวังใช่ไหม มันทั้งระมัดระวังทั้งคำพูดด้วยและระวังทั้ง วาจาด้วยไอ้ทางกายด้วยนะครับ และการคิดอ่านเนี่ยก็ต้องระลึกให้รู้ว่าสิ่งที่คิดนั้น ผิดกฎหมายหรือเปล่าใช่ไหมฮะและศีลธรรมหรือ ด้วยหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับขณะที่เราเนี่ยประกอบการประพฤติปฏิบัตินะฝึกสติระลึก ระวัง ในงวดในในเงื่อนไขของการรักษาศีล ด้วยความคิดด้วยการรู้สึกตามที่เราทำหน้าที่เนี่ย ก็จำเป็นนะฮะในการที่เราได้มาตรวจสอบดู นะแต่ผู้พูดเองก็ไม่ได้หมายว่าจะไม่ได้ หลงผิดหรือผิดพลาดอะไรบ้างมันก็มีนะฮะการที่เรา ขาดตกบกพร่องไปอาจจะไป ในเรื่องของการทำหน้าที่เนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าดีทั้งหมดที่พูดนี่ไม่ใช่ว่าสมบูรณ์ อะไรที่มันไม่ผิดพลาดเลยก็มีนะครับแต่ก็ได้ผ่านมา ก็ไม่ได้ปล่อยให้ผิดพลาดไปจนกระทั่งผิดขาดศีลธรรมและผิดกฎหมายอะไร เพียงแต่รู้สึกว่ามันก็ ใช้ชีวิตนะอย่างโกรธอย่างเงี้ยนะครับช่วงกลางๆมันมีความโกรธอยู่เหมือนกัน คำพูดที่หลุดมันก็มีใช่ไหมที่ตัวอย่างว่าคำพูดที่หลุดก็มีแต่ก็กลับมาได้เร็วนะฮะ การเคลื่อนไหวไปสู่ความโลภะก็มีนะฮะแต่เราก็กลับมาเร็วนะฮะ และเคลื่อนไหวไปสู่ความ น้อยใจริษยาก็มีแต่เราก็กลับมาเร็วอันนี้สิ่งต่างๆที่เรา เราหยิบเรื่องของการทำหน้าที่ส่วนกลางเนี่ย ของมนุษย์เรา ก็เราได้เห็นว่าถ้าเราไม่มีหลักของ เอ่อศีลธรรมของศีลห้าก็ดีหรือ หรือความอ่อนน้อมต่อบุคคลก็ดีเนี่ยนะครับ จะทำให้เรานั้น ผิดพลาดของการใช้ชีวิตสายสัมมาทิฏฐินะ เพราะว่ามันไหลตามกระแสของความที่เกิดขึ้นได้นะฮะเพราะว่า จึงต้องพยายามควบคุมประคองให้มุ่งมั่นสู่การ ยึดหลักของพระธรรมเนี่ยเอามาประคองชีวิตเรา ซึ่งมันมี ความทุกข์ยากลำบากกันอยู่แล้ว ของการที่เกิดเป็นมนุษย์เราเนี่ย จะเป็นฝ่ายหญิงฝ่ายชายอะไรก็ตาม ผู้พูดมองว่า ทุกคนเนี่ยก็เชื่อว่าเป็นความทุกข์บีบคั้นนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติอยู่ ซึ่งเราสามารถทนได้ และสามารถไม่สามารถจะทนกันได้ เท่านั้นเองนะครับ ทีนี้การที่เราสั่งสมการประกอบอาชีพการงานช่วงระหว่างการ ดำเนินชีวิตสู่กลางๆของชีวิตเนี่ย ช่วงประกอบการงานสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างรูปแบบของเป็นตัวอย่างที่ ดีงามของของการเป็นมนุษย์เนี่ยประกอบไปด้วยศีลธรรมด้วยความเมตตาการให้อภัย การคิดอ่านในเรื่องสร้างสรรค์อย่างเงี้ยนะฮะ ก็มีทุกขเวทนากันอยู่แล้ว เพราะอย่างไรก็ตามต้องมีเครื่องเตือนตัวเองเสมอ ว่าสิ่งที่มัน ถูกต้องถูกใจเรานั้นไม่มีง่ายๆ ไม่มีนะครับ แต่เราจะทำยังไงจะให้เกิดความสอดคล้องกัน และความเห็นในการพัฒนาสร้างสรรค์ในแนวเดียวกันนะครับ ยึดหลักของศีลธรรมเมตตาธรรม แล้วก็ ความอ่อนน้อมถ่อมตนไว้เป็น เป็นการดูแลตัวเองให้เกิดชีวิตที่ปลอดภัย แล้วก็เข้มแข็งอดทนนะ เนี่ยช่วงกลางๆสำคัญมาก และดำเนินชีวิตนะก็หลักเกณฑ์คือไม่ ต้องมุ่งหวังการแข่งขันกับใครๆ จะต้องดูแลตัวเอง แข่งขันกับตัวเองเท่านั้น จะทำให้เรานั้นเกิดความสุขและเกิดวิสัยทัศน์ การดูแลตัวเอง <coughs> อย่างมั่นคงนะครับ ก็ที่ที่ผู้พูดได้กล่าวว่าทำไมต้องไม่ ไม่ต้องแข่งขันกับใคร เพราะ สาระของการแข่งขันกับผู้อื่นนั้นไม่ทำให้เราเกิดความสุข แต่ถ้าเราสร้างระเบียบวินัยให้ตัวเรานั้นเหมาะสมกับการทำหน้าที่ของเราอย่างมีระเบียบ อย่างมีวินัย อย่างการสัมมาคารวะอ่อนน้อม กันและกัน เคารพกันและกันเนี่ย ก็อันนั้นแหละคือความสุข แล้วก็มีชีวิตที่พอเพียงกับชีวิตตัวเองที่เหมาะสม นะ เพราะฉะนั้นเราจะตรวจสอบหน้าที่ของเราได้นะ ให้ความสุขเรา ให้ความสุขคนรอบข้าง ให้เป็นเยี่ยงอย่างของคนที่เกี่ยวข้องเรา นะ เราอาจจะไม่สามารถจะไปบอกกล่าวหรือชี้นำให้เขาเหล่านั้นเนี่ยได้รับรู้เรียนรู้ได้ก็จริง แต่เราสามารถจะให้ เขาแอบสังเกตเราได้นะครับ เนี่ยศีลเนี่ยมันดีดีอย่างไรของช่วงกลางๆเนี่ยนะฮะ ถ้าเมื่อเรายึดหลักของศีลแล้วเนี่ยนะเราจะเห็นว่าเราจะมีการควบคุมตัวเองนะ ให้มั่นคงกับการใช้ชีวิตอย่างมีการระมัดระวังนะฮะ แต่ไม่ใช่หมายถึงว่าเราจะสุดโต่งนะฮะ อย่างอย่างอย่างปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิตัวอย่างศีลข้อนี้ ไอ้การใช้ชีวิตชาวโลกเนี่ยนะครับบางเรื่องบางราวบางโอกาสที่เราจำเป็นจะต้องบริหาร หน้าที่เดี๋ยวก็จำเป็นเขาเรียกว่าสร้างบาปหรือสร้าง สร้างบาปเพื่อแลกบุญก็ได้อย่างเงี้ยเพราะบางทีมันก็จะมีเรื่องที่เราจำเป็นนะนะ บางทีผมเคยผู้พูดเองเนี่ยเคย เคยนะฮะเคยตอน ทำกิจกรรมนั่นแหละ ได้สั่งคนเอาปลาตายนะเอาปลาตายตายอะไรเงี้ยคือคน ก็จะเอาแต่ก็เอาปลาตายตายคือมันเลี่ยงอ่ะคือใจใจเรามันเลี่ยงหาทางอุบายให้เราใจเราดี ให้ใจเราเป็นคนดีว่ากันเถอะ ความจริงมันก็ยังเบียดเบียนอยู่ดีใช่ไหมครับ แต่เราก็ต้องเขาเรียกว่าเรียนรู้เรื่องอะไรไหมธรรมชาติที่มันเกิดขึ้น นะ นะเราก็ไปตลาดก็เลยเจอเจอก็ซื้อหาให้มันเกิดขึ้นไปไม่ได้ไปวางแผนล่วงหน้าอะไร ใช่ไหมครับ สิ่งนี้แหละครับที่มันบางครั้งใช้ชีวิตโลกเนี่ยมันก็ประกอบไปด้วยพิจารณาในศีลด้วย นะก็เจอเจอเรื่องราวที่มันอย่างเงี้ยไปเจอที่ เขาประกอบ การค้าขายกันด้วยชีวิตสัตว์ที่ ได้ทำหน้าที่กันเนี่ยของต้องห้ามก็ไม่ควร ที่เราจะต้องไปไปไป เอาไปฆ่าชีวิตมาหรือไปเบียดเบียนมานะฮะต้องห้ามใน เขาเรียกว่าสัตว์ ที่พระพุทธเจ้าท่านห้ามมีอยู่สิบอย่างประมาณนี้นะฮะเเราก็ต้องยกเว้นนะฮะไม่ไม่ควรจะไป ไปไปล่วงเกินกันมันต้องมีวิบากกรรมอะไรที่เราต้องศึกษาดูว่า ท่านต้องห้ามด้วยเหตุอะไรนะฮะ แต่ในว่าผู้พูดเองก็ไม่เคยทะยานอะไรที่อยากไฟฟ้าของ แปลกพิสดารอะไรนะฮะก็เลยใช้ชีวิตเรียบๆเพราะฉะนั้นช่วงที่เราอยู่ใช้ชีวิตกลางๆเนี่ยในการสร้างเนื้อสร้างตัวในการครองเรือน ในการอยู่กับสังคมช่วงกลางๆเนี่ยนะ ก็ก็จะทำให้เรา มีสติระลึกได้ถี่ถ้วนขึ้นนะครับมีความทุกข์ ที่เกิดจากการประกอบอาชีพเนี่ย ต้องระมัดระวังมีผิดหวังล้มเหลวต่างๆมีการ กระทบกระทั่งกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ แต่สิ่งที่มันยิ่งใหญ่เนี่ย สามารถให้เราแข็งแกร่งได้ก็คือเรื่องของการฝึก ปฏิบัติธรรมนั่นเองที่ผมผู้พูดได้มาเปรียบดูนะ การที่เราได้มาปฏิบัติธรรมเนี่ยนะก็ทำให้เราได้เห็นไงครับว่า อนิจจังทุกขังอนัตตา ประกอบกับการเคลื่อนไหวทำหน้าที่ไปด้วย นะเชื่อไหมว่าผู้พูดเองเนี่ยประสบการณ์ การที่เสี่ยงเสี่ยงกับการที่ผิดพลาดเนี่ย สองครั้งใหญ่ๆ ในเรื่องของการประกอบอาชีพการงานนะ ช่วงปีประมาณสามสิบสองก็หนึ่งรอบแล้วปีสี่สิบหนึ่งรอบ นี่คือแขว่งเหมือนกันแต่ที่ มันเป็นวาสนามั่นคงเพราะเราเป็นดำเนินชีวิตแบบพอเพียงพอสมควร ไม่ทะยานอยากไปสู่ความปรารถนาแข่งขันกับผู้หนึ่งผู้ใด มันก็ทำให้เราประคับประคองชีวิตนะให้มันอยู่ในขอบเขต ของการที่ใช้ชีวิตนะถึงจะหนักเรื่องของภาระก็ตาม แต่สิ่งที่เราจะต้องเตือนเนี่ยนะเตือนชีวิตเตือนตัวเองก็คือเรื่องของการพอสมควรกับหน้าที่ที่เราเก็บเกี่ยวเราทำหน้าที่ จะไม่แข่งขันกับใครนะจะไม่ทำการ อะไรที่มันเดือดร้อนนะให้ เกิดภาระเกิดปัญหากับสิ่งรอบข้าง มากที่สุดที่เราจะไม่ให้มันเกิดนะครับ อันนี้ก็บังคับประคองไปนั่นแหละครับสุดท้ายคือถ้าเข้าสู่นะฮะ ถ้าเราข้ามสู่ชีวิตบั้นปลายเนี่ยผู้พูดมองว่าประมาณอายุคนเราเนี่ยประมาณสักห้าสิบ นี่ถือว่าบั้นปลายแล้ว ช่วงขาลงแล้วถึงแม้จะมีการเคลื่อนไหวในการงานก็จริงแต่ถือว่าเป็นชีวิตขาลง ขาลงจากอะไรครับการประคองชีวิตไม่ใช่หมายถึงว่าเรา มีความอยากพัฒนาชีวิตให้มันมี เครื่องบริโภคปัจจัยสี่ให้ มากมายอะไรเยอะแยะอะไรเงี้ยก็ดูจาก เริ่มประคับประคองเริ่มถอยสู่กลับสู่ธรรมชาติของชีวิตคือ พยายามจะไปสร้างธรรมชาติของชีวิตคืออาหาร พอเพียงทำเองดูแลเองปลูกเอง จัดสรรเองทำเองแล้วก็อยู่ที่อยู่อาศัยที่มีธรรมชาติคืออากาศที่ดี มีดินน้ำลมไฟที่พอประมาณและการเดินทางเคลื่อนไหวไม่ไกลนัก มีสังคมคณะหมู่มิตรหมู่สหายหมู่เพื่อนหมู่ญาติหมู่สังคม และเข้าสู่การอะไรไหม สู่ระบบการพัฒนาด้านจิตใจให้มากขึ้นใช่ไหม เพราะขณะที่บั้นปลายเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ตัวอย่างอย่างละเอียด ปาณีต สร้างกำลังใจให้ผู้อื่น ได้ดำเนินต่อไปแล้วใช่ไหมเพราะนั้นชีวิตที่มีสามช่วงเนี่ย มันเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วก็ส่วนที่เรา ได้พูดคุยขณะนี้ไม่ก็ขยายความได้ไม่มากนัก โอกาสหน้าจะย้อนมาเรียบเรียงกันใหม่นะครับ ก็วันนี้นะเช้านี้ก็ได้มีโอกาสนะฮะได้ไหว้พระสวดมนต์ กรวดน้ำกันเรียบร้อยก็เลยได้เล่าสู่ประวัติชีวิตสามช่วง ของเรื่องราวของการ ดำเนินชีวิตแต่อดีตวัยเด็กวัยกลางๆต้องประกอบการงาน วัยไปปลายชีวิตต้องห้าสิบขึ้นมาเนี่ยไปถึงหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบอะไรเนี่ย เป็นเป็นตัวอย่างที่ดีหรือไม่ดี หรือทำลายความยึดมั่นถือมั่นให้ปลดปล่อยจากความทุกข์ ยากเข็ญได้อย่างไรนะ เหล่านี้ก็ได้พูดคุยกันคร่าวๆในเช้านี้นะฮะอะไรที่เป็น คุณงามความดีกำลังใจของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บันดาลให้พวกเราทั้งหลาย ได้มีความสุขกายสุขใจนะครับ สาธุสวัสดีครับ